ตรงนี้เราก็ดึง sec ออกมาก่อน มันกำลังสี่ก็แยกเป็นกำลังสองเซตาข้างในก็ sec กำลังสองเซตาลบกับหนึ่ง ดึงออกมา ตรงนี้ เอ่อเสร็จเรียบร้อย ดึงอันนี้มันกำลังสี่อันนี้กำลังสองก็ดึงออกมาได้อย่างนี้ ตรงนี้ก็ tan เซตากำลังสอง แล้วก็คูณกับ sec เซตากำลังสอง ใครงงบ้าง ใครงงบ้าง sec กำลังสี่ลบ sec กำลังสองก็ กำลังสี่ก็ดึงกำลังสองออกมาได้พอคูณเข้าไปก็เหมือนเดิม หลังจากนั้นเนี่ยเรามีสูตรอยู่ sec เนี่ย มันคือตัวนี้ นี่ อันนี้คูณเข้าไปปุ๊บก็กลายเป็น tan เซตากำลังสอง tan เซตากำลังสี่ซ้ายเท่ากับขวาพอดี อ่าสลับกันได้ จบพอดีเลย อ้าวทำมาหลายข้อแล้วลองทำดูดิครับ เราทำให้ดูหลายข้อ หนาวไหม ไม่หนาว ไม่รู้ ลูกเกดไปไหน ไม่รู้อีกคนหนึ่งตัวน้อยไปไหน เออไปเที่ยวหรือเปล่ามาเรียน เนี่ยเราต้องทำได้เรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเยอะมากเลยหัดพิสูจน์ดูถัดไปข้อที่สิบอ่า หัดพิสูจน์หน่อย sec เซตาลบ tan เซตา เท่ากับ cos เซตาหารด้วยหนึ่งบวกไซน์เซตา หัดพิสูจน์หน่อย